สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากิน ซี่โครงหมูบ่
ซี่โครงหมูครับ ซี่โครงใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้มาเป็นแผ่นครับบ่ได้ซอยมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจะ <laughs> แผ่นใหญ่ๆครับย่างไฟถ่านครับเหลืองอ่อนหอยเลย
แต่น้องวุ้นย้านกินบ่เบิดเดี๋ยวน้องวุ้นสิเอิ้นพี่น้องมากินซอยเด้อจ้า
ครับใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆครับมื้อนี้ยามมื้อเที่ยงมื้อบ่ายคือเก่าแม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นจ้า
ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งใส่บักขามเปียกครับแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บ่แม่นดอกพ่อดำว่าสงสัยตำบักหุ่งใส่ครกอยู่เดี๋ยวพ่อดำซอยท่าน้องวุ้นกับน้องวายขายของเด้อครับเด้อบาดนี้
กระเทียมโทนเด้อจ้า กระเทียมโทนปุกน้อยสามกระปุก เป็นโปรโมชันเด้อจ้า
โอ้ยแบบ
สามกระปุก180ถ้าพี่น้องอยากได้กระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกก็ 180สามกระปุกก็
ครับ ย่างแซ่บเลย
450
กินก่อนบ่ได้บ่จ้าพ่อดำ
เด้อ
โอ้ยหิวแฮงก็เอาเลยครับโอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยแหละเป่านำแหน่เด้อครับเด้อ
ขายของก่อนก็ได้จ้ะ
เอ้านี่น่ะมันจีกง่ายๆหนึ่งเนาะจีกไผจีกมันก็ได้นี่เห็นบ่ ย่างไฟถ่านหอมครับ มักก็มักธรรมดามักใส่น้ำซอสใส่รสดี แต่ที่ลืมบ่ได้ก็คือ เป็นทาง กระเทียมครับนะ
โอ๊ะ
ลงมือเลยครับมีข้าวเหนียวมาห้องท้องนำ
ห้องท้อง
แซ่บๆนำกันเด้อจ้า
แซ่บๆครับตำบักหุ่ง ลูกอีสานพันข้าวเหนียว
พันข้าวเหนียวเหรอ
กินกับตำบักหุ่ง
พันข้าวเหนียวสีใส
เนี่ย
ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งใส่ปลาแดก ทางพี่ก็สิเป็นผักบงครับ ทางพี่ก็สิเป็นโหระพาครับ นะใส่แซ่บๆนำกันบาดนี้
บ่น้องวุ้นขโมยข้าวนะ
เบิดบ่ ครับตำบักหุ่ง ข้าวเบิด <laughs>
น้องวุ้นขโมยไปจ้ะ
เอาเจอข้างนี้ อยากกันกินแล้วนี่แหละครับมันจังแซ่บ
แซ่บแรง
ซีมเบิ่งบักมักหอมๆมึงดูน้องวุ้นน้องวาย
มื้อนี้ให้เต็มเลยจ้ะ เต็มส่ำใดให้เต็มส่ำนั้นแหละ
นัวคัก ข้าวเที่ยงมันต้องกับตำบักหุ่งเนาะ
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อจ้ะ
น้องวุ้นว่าเผ็ดครับ
ก็ย้านเผ็ดอยู่แหละนิดหนึ่ง
ทางผักสลัดกรอบก็มานำ บรรยากาศข้าวเหลืองครับมื้อนี้ พอเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
แต่พี่น้องพากันเกี่ยวยังนี่
โหระพาหอมครับ โอ้คือมีตอนมะขามเปียกแท้แหละ
น่าสิแม่นตำใส่มะขามเปียกอีหลีแหละพ่อดำ
<laughs>
น้องว่าคิดว่าปลาแดก
คิดว่าตอนปลาแดกเนาะ
ปลาแดกใส่แต่น้ำครับบ่ได้ใส่ตอน หาตอนบ่พอ <laughs>
ถ้าเห็นตอนนี่คือใส่เลยแม่นบ่ ใส่ซอสเนาะ
พาลูกพาเต้ากินข้าวครับ
ใส่ซอสนี่แซ่บเด้อน้องหุ่นว่า
พี่น้องบางคนเพิ่นแซวมา พ่อกับลูกก็สิส่ำกันแหละเพิ่นว่า <laughs> พ่อสิน้อยกว่าลูกบ่ครับ
แต่น้องหุ่นว่าแก้มน้องหุ่นสิใส่ส่ำพ่อดำแล้วได้นี่นะ
สิส่ำแล้ว โอ้ย ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับ
กินคนเดียวบ่แซ่บบ่
แม่น
ต้องเอาลูกมากินนำ
แม่น ผักบงยอดอ่อนๆ เป็นไงจวด
แซ่บหลายจ้ะ บ่เป็นหยัง
เนี่ยคุยทั้งตำบักหุ่งดีครับ แซ่บ <laughs>
กินกับข้าวกับแซ่บ
เฮ็ดแทนบวงเลย ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนี่มักตำบักหุ่งครับ
ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งเดะ
แม่น กินได้คู่คาบ
ไผบอกว่าอาหารอีสานเป็นของชั้นต่ำ บ่แม่นเด้อจ้ะ บักหุ่งมันสูงแท้เนาะพ่อดำเนาะ ไปคิดมาใหม่เด้อจ้ะ
แซ่บๆลูกอีสานครับนี่ พันข้าวเหนียวอีกซะด้วย แซ่บๆนำกันครับ สู่หม่องสู่บ่อน โอ้ยเนื้อเป็นเนื้อเลยครับเบิ่ง แซ่บอยู่บ่น้องวุ้นคือบ่ปากเลยบัดนี้
ค่ายำจ้ะ
น้องวุ้นเบิดจักอันแล้ว
เพิ่งอันหนึ่งจ้ะ
กำลังเบิดซีกเดียวนะ
จ้ะ
เว้ย <laughs>
เนี่ยอันที่สองกำลังมา อันนี้ของไผ
ของไผก็กินเลยครับ แซ่บคือกัน <laughs>
มันเหลือแต่กระดูก <laughs> เหลือแต่กระดูกก็สิให้หมู่กิน <laughs>
แห่นั่นไปมันเลย เอาอยู่บ่เข้า
อีกจ้ะ
มีเบิ่นอีกเอ้า <laughs> ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆครับ โอ้ สงสัยสิเบิดติ๊บอยู่เด้อมื้อนี้ข้าว มันแซ่บแน่นี่แหละ
ข้าวสิเบิดแหละ
โอ้ ยุบตอนใดคือมีแต่ตอนน้ำพริกเลยครับเบิ่ง <laughs> มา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  คัก
ต้องกินให้มันเกลี้ยงนะจ๊ะบ่ซั้นมันบ่คุ้ม
แม่นบ่ แฮนครับแฮน
ถ้าอยากให้มันคุ้มแรงก็กินเบิดกระดูกเลยจ้ะ
โอ้ย
หูยเนื้อนะ เบิ่งๆ อันเดียวนะเนี่ย อันเดียวยังปานนี่
คุ้มครับ ซื้อเพิ่น150 บาท ข้างหนึ่ง เพิ่นให้เบิดซี่โครงเลย มาใส่กับตำบักหุ่ง20 บาท <laughs> ตำบักหุ่ง20 บาทแม่นก
หมักหุ่งก็ปลูกเอง หมักพริกเด้ หมักนาวเด้
มะนาวก็ลักเอา โอ้ เบิ่ง คุยตำบักหุ่งคัก คำใหญ่ๆครับ <laughs> บอกเลย เส้นกรอบแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
สดๆจากต้นครับ
อันนี้บ่ได้ไปลักเด้อจ้ะ
บ่แม่นสดๆจากทะเลเด้ <laughs> สดๆจากต้นครับอันนี้ คู่โขบๆเลย <laughs> โอ้ยคือกินน้ำแล้วบาดนี้
แคบจ้ะ
ไข้แน่แล้วบ่ครับเป็นไข้ คันบ่ไข้ยุบอีกครับตำบักหุ่งเฮานะ
ไคแหน่จ้ะ
สวงตำบักหุ่งนี่แหละครับ
ก็ยังมีตัวหอนอยู่นิดนึงแม่นบ่ เอื้อยแห้ง <coughs> เอื้อยแห้ง
ถือนเข้าไป หัวพามหอม
ห้องไผห้อง
จักเลยเด้อบาดนี้
บ่เด้อจ้ะน้องหมุนอัดเต็มที่แล้ว
หมุนอัดเต็มที่แล้วพอแล้วอัดเต็มที่กันครับ
หนูว่าอิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วก็แห่นท่า <laughs> แห่นท่าผู้ท่านอิ่ม
สองอันสุดท้าย สู้ๆ
สู้ๆนำกันครับเพิ่มน้ำหนักเด้อ บ่แม่นลดครับเอาไปยัง
เอามาให้น้องวุ้นจ้า
เอากินบ่เบิดดอก
อันนี้เก็บบ่ออกบ่ต้องกิน กินนี่ก็ได้
อ้าว
แห้ง
แกะบ่ออกเพิ่นว่ะ พู้นน่ะ กินเผื่อเลยเด้อครับพี่น้อง
นี่จ้ะอันนี้เผื่อ
เผื่อตำบักหุ่ง ครับ คุยคักๆ คักตำบักหุ่งอยู่ครับ <laughs> นัวคัก เอา เฮ็ดคำใหญ่ๆปานใดก็ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> ตำบักหุ่งหน่วยหนึ่ง
หมูหน่วยหนึ่งเลย ถ้าอ้วนนี่ ก็คือ ได้หลายแฮะ
บักหุ่งหน่วยหนึ่งก็หลายเติบแล้วครับ เผื่อบักพริกเผื่อบักนาว เผื่อมะเขือเครือ ตำบักหุ่งนี่ยากบ่ยากก็ต้องมีไว้ครับ เนาะ เฮ็ดแทนแจ่วแทนอันนี้เข้าไปครับตำบักหุ่ง คนอีสานเพิ่นว่า
เฮ็ดแทนกับข้าวก็ยังได้
แม่นบ่พ่อดำ
งาม อิ่มบ่ครับ
จ้ะ
บอกให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ท่าครับมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า
ผู้เพิ่นเข้ามารับชมใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ให้กำลังอกกำลังใจ นึกว่าแข้วหัก <laughs> ปัดโลด
เบิด
เอาพอดีแซ่บๆ พอดีอิ่ม <laughs>
ปากมันเบิดล่ะ
อิ่มบ่เฮา
อิ่มจ้ะ
ขนาดเหลียวเห็นจำนี้เจ้าของกินอยู่ไวๆก็ยังน้ำลายแตกครับกระเซินผู้สิเบิ่ง <laughs> เอา ผิดพลาดประการใด หรือว่าวาจาใดบ่สุภาพ ทางน้องวุฒิน้องวายพ่อดำก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เด้อ ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาคอมเมนต์กันเข้ามา ผิดพลาดประการใดก็พร้อม เอาตำหุ่งใส่ซ่าบ่ครับ เอาแล้ว สงสัยแม่นน้ำปลาแดกอยู่ครับเฉพาะแม่นนัว เอาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยกะยังเหลือแต่เศษแต่อันนี้มันบ่หลายดอกครับก็เอาไว้เมื่อยเพิ่นเล่มอยู่เฮือนพุ่นแหละใหม่อีกเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์นำผู้เพิ่นบ่คอมเมนต์ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ผู้กดไลค์กดแชร์ ผู้บ่ทันกดก็ฝากกดด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะ เอามีความสุขความเจริญครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ